คั่วตะไคร้ก่อนนะท่านผู้ชมโอ้ดูสิหอมหอม เนี่ย พริกก็ได้ที่แล้วดูสิ เห็นไหมโอ้ยหล่นตัวหนึ่งหล่นอันหนึ่ง ตายแล้วเมื่อกี้หมดไปชงเขา เสียดาย เนี่ย เนาะ โอ้นั่นน่ะเออใช่เนาะ เนาะ ใช้แว่นตาอยู่ไหนดู ใช้เวลาหน่อยนะเพราะนี่มันมันมันของสดอาจจะใช้เวลา สักหน่อยหนึ่ง กระเทียมใบมะกรูดหอมข่านี่ตะไคร้คั่ว นะครับ คั่วให้มันได้ที่แล้วก็พริก ต้องคั่วมัน คั่วกับไฟ คั่วกับไฟไอ้เนี่ยไฟถ่านไฟฟืน มันก็จะได้หอม ดูสิ ใช้เวลาสักพักนั่นแหละ เพราะว่ามันของสดน่ะมันไม่ได้ของ ไม่ได้ตากแห้งไว้อ่ะเราหั่นเราตักมาจาก <coughs> ตัดตัดมาจากต้นเลยอ่ะจากสวนเราก็มาหั่นเลยทำความสะอาดล้างแล้วก็มาหั่นหั่น ทีนี้ความชื้นมันก็จะ เหลืออยู่เยอะเลยมันก็เลยค่อนข้างจะ ใช้เวลาคั่วสักระยะหนึ่งท่านผู้ชมไล่ความชื้นให้มัน เช่นน้ำน่ะน้ำที่มัน อยู่ในตะไคร้นะครับไม่เหมือนพริก พริกมันแห้งมาแล้วมันก็จะสุกเร็วมันก็จะ ไม่ต้องคั่วนานแต่ตะไคร้พวกนี้มันต้องไล่ความชื้นให้ ให้หมดเลยแหละ ที่ เป็นน้ำที่มันอยู่ในลำต้นตะไคร้น่ะดูสิ ใช้ไฟ ดูสิเห็นไหม คั่วแบบนี้แหละสักระยะหนึ่งเลยท่านผู้ชม เริ่มหอมท่านผู้ชมเริ่มหอมแล้วน่ะหอมหอมดูสิ อืม หอมจริงๆถ้าเราไม่ คั่วให้สุกมันจะขึ้นราเชื้อรานะเราก็ต้อง วิธีถนอมอาหารให้มันได้ระยะยาวนานก็ต้องใช้วิธีนี้ท่านผู้ชม เกือบเกือบแล้วท่านผู้ชมดูสิสีเริ่มจะ เป็นเอ่อ ออกจากน้ำตาลน้ำตาลแล้วเนาะมาเริ่มได้ที่แล้วแหละ อีกสักครู่หนึ่ง ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้ที่แล้ว เห็นไหมจากของเยอะๆยุบ ยุบเหลือนิดเดียวเอง มันยุบเหลือตั้งนิดเดียวเอง ดูสินี่ จากเกือบเต็มกระทะน่ะ คั่วไปคั่วมาเหลือนิดนึง มัน ยุบไปเลยเพราะว่ามันก็รีบ นี่เห็นไหม มันจะสุกได้ที่แล้ว มันก็จะได้แบบนี้ดูสิเห็นไหม นี่แหละวิธีการทำกับข้าว สุกแล้ว สุกแล้วมา เรียบร้อย เนาะนี่โอเคแล้วเดี๋ยวโอ้โหดูสิมาดูผมตักให้ โอ้หอมมากเลยดูสิ สีสัน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่ อืม อืม ต่อไปก็จะคั่วข่า ข่าใช้เวลายาวอีกแล้วนี่ อันนี้เป็นข่านะเป็นข่าเด้อข่ารันเดนรันเดนเป็นข่านะท่านผู้ชมนะอันนี้ข่าเด้อ อีกแป๊บหนึ่งแหละ ใกล้แล้ว เริ่มใกล้แล้วล่ะใกล้สุกได้ที่แล้วใช้เวลายาวนานมากในการอัน เอ่อคั่วข่านี่ข่าเขาสุกแล้วแหละ อันนี้คั่วข่านะ กระบวนการผลิตอาหารเนี่ยใช้เวลา มากเลย สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยสุกแล้วค่ะ นี่ข่าสุกแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็จะคั่ว หอมเป็นลำดับต่อไป นะครับ หอมกระเทียมคั่วไปแล้ว เติมไปแล้วหอมกระเทียม อืม เนี่ยตะไคร้ท่านผู้ชม อืม นี่เห็นไหมเออกำลังดีนะครับเนาะ
ไหนนะ
ครับ โอเคดูสิ ทำหากิน <laughs> ดูสิ โอเคอันนี้ พริกปั่นพอประมาณ เพราะว่าเหตุผลที่ต้องปั่นเนื่องจากว่าตำมันใช้ความ อ่าค่อนข้างใช้เวลายาวมาก เราก็เลยต้อง
เยอะไปหรือเปล่า
จ๊ะเยอะไปไหมอืมเอาพอประมาณประมาณ
อืมตรง
ความละเอียดความหยาบประมาณไหนเราก็จะ ใช้ความ เอากะเอาว่าจะเอาประมาณไหน เอามาจะแหลกอ่ะคือมันต้องใช้ อุปกรณ์บางอย่างช่วยด้วยแหละมันจะสามารถให้อาหารออกมาสมบูรณ์ ด้วยในการ เนี่ยเห็นไหมมันก็ได้สวยงามทีเดียวเป็นชิ้นๆเหมือนกันนะครับเนี่ยง่ายๆ เดี๋ยวเราชมขั้นตอนในการผสมต่อไปท่านผู้ชมเด้อ อืม นี่กระเทียมคั่วต่ออันนี้คั่วหอมกระเทียมต่อ <coughs> ใกล้แล้วท่านผู้ชมโหใกล้จะสุกแล้ว อืม <coughs> ได้แล้วแหละดูสิมันได้แล้วแหละ ได้แล้ว เรียบร้อยนี่ ก็เป็นใบมะกรูด อืม ใบมะกรูด ใบสุดท้าย แป๊บเดียวแหละอันนี้มันมันสุกเร็ว เพราะมันเป็นใบ เรียบร้อย ใบมะกรูดคั่วหอมกรุ่น ตอนต่อไป
หอมเนาะหอมเครื่อง
เริ่มหอมแล้วเนาะหอมนั่นน่ะ
คั่วนะ
เครื่องเทศในใบมะกรูดนะ
อืม
โอ้กรอบ
อืม
เออเนาะนั่นแหละใบมะกรูด
อืม
อืมมา
ไอ้ไหนมะขามเปรี้ยวมะขามนะ อืม
ผมเดินตโยต้า
อืม
มันจะอยู่ตรงเนี่ย
จนอ่ะ
หนูไม่อยากพูดออกโทรศัพท์หรอกเสียงหนูมันใหญ่
อืม
เลยอยากเห็น
ทีนี้แต่มะขามใช่ไหมลุงจะ
แต่มะขามค่ะ
นี่ลุง
มืดแล้วค่ะ
โอเคจะ กลมกล่อมนัวของมะขามกับปลาร้าลงตัว
มันเต้นตีนี่เฮิร์ดรถเขียวน่ะ
อืม
เออ
โอเค ตอนนี้กำลังเริ่มเลยเนาะท่านผู้ชมปรุงรสด้วยปลาร้าน่ะตำไปแล้วโอ้กลม <laughs> จะรับหับกลม <laughs> เขาไม่เจริญราเสริญทางนี้นะ โอเค
นะ
ตอนนี้กำลังปรุงรสแล้ว
นี่จะใส่ครกใหญ่นะคะ
อืม อืม เรียบร้อยนี่กำลังปรุงไปแล้ว
มาแล้วค่ะ สองท่าน ท่านผู้ชม
อืม ปึ๊บนี่เรียบร้อย
เห็นไหม จอย
ไปนั่งทางโน้นไปเห็นปะ ไปนั่งดูข้างนอกข้างโน้นมา อืม เห็นแล้วนะ มันกำลังปรุงรสอยู่ท่านผู้ชมเนาะ โอเคสต็อปลุงพลิกทะลายพลิกพลิกเดินกลองมัน โอเคเดินแล้วอืมอมสต็อปตุมัน
เอาไปสองช้อน
อืมกำลังทำปลาร้าสับอยู่น่าอร่อยนะ ก็จะเคยปัญหาโอเค
แม่บอกว่าให้ไป
ตอนนี้ก็ไล่เสร็จแล้วท่านผู้ชม
สีดำ
พริกเติมไปแล้วต้องค่อยเติมทีละนิดเนาะไม่งั้นมันจะเผ็ดเกินใช่ไหม
พิงนั่ง
เราจะรับประทานไม่ได้เราก็ต้อง เติมทีละหน่อยทีละหน่อย อืมนู่นลงปรุงจะพิง อืม ทำปลาร้าบองกินยามเย็นนี้แหละ อันนี้ช่องน้องนะ
เอานั่นมา
เนี่ยดูสิท่านผู้ชมไม่เห็นคอมเมนต์มาเลย
เอามันมา
ไหนอะไรบ้างอ่ะไม่เติม
ของแซ่บอีสานนะครับ
ขอบคุณนะท่านผู้ชมพา แม่บ้านพวกเรากำลังปรุงรสด้วยทำปลาแดกบองกิน อาหารยามเย็นค่ำคืนนี้ทำตั้งแต่บ่ายสองโมง <laughs> บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมง
ของแซ่บอีสานนะคะเนี่ย
อร่อยแน่นอนมีมีเครื่องที่อะไรบ้างมีข่ามีกระเทียมมีหอมมีใบมะกรูดมีข่าตะไคร้คั่วสุกเสร็จสับ
แหม
แล้วก็มีพระเอกของเขาคือปลาเดกปลาร้าปลาร้าปลาร้า
อ่า
ผสมมะขามด้วยที่ขาดไม่ก็ต้องผงนัวโอ้ นี่ อันนี้ช่องหนึ่ง ช่องช่องที่สอง อืมเนี่ยลุงเข้าใจทำให้ ช่องที่สอง นี่ ขอบคุณเด้อท่านผู้ชมเข้าตาหรือของอร่อยเข้าตา
ว่าคุณยังไง เข้าแล้ว
เนาะอืม
หาน้ำ
เอาน้ำไป
หาน้ำคันหนึ่ง
ใส่น้ำไป พี่เอาน้ำให้ป้าหน่อยนะ เดี๋ยวมามาก็ได้มา
เปิดเอาเอานั่นเปิด
มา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 
ซิโกซิโกบินิน่าทาโก้ บินิน่าทาโก้ ซิโกซิโกบินิน่าทาโก้
นี่ พาดูก่อน
บินิน่าทาโก้ ซิโกซิโกบินิน่าทาโก้
อ่า
บินิน่าทาโก้ ซิโกซิโกบินิน่าทาโก้
ไปทางไหน
บินิน่าทาโก้ ซิโกซิโกบินิน่าทาโก้
แม่กำลังตำแล้วน่ะ มัดเท่าไหร่
ตั้งจุดเองเลย
อืม
แหม
บินิน่าทาโก้
เฮ้ย
โอเคอันนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เท่านะครับเราเสร็จพิธีแล้วสวัสดีครับ
บินิน่า
อายกครกโชว์หน่อยสิ จะเห็นลุงจะซูมมาเพียงไว้เอ๊ะมาเพียงก็โดนที นี่เห็นแล้ว อ้าวทางนู้นมั่ง เรียบร้อยบายบายสวัสดีครับ